ใครที่ซื้อเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมนะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ขอยอดจัด สามแสน ขึ้นไปนะฮะใครที่จัดไฟแนนซ์ลดให้เลยเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำสู้โควิด MIDYEARSALE เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์วันนี้ ฟรีค่าดำเนินการจัดโอน และฟรีค่าประกันภัย โชคอันที่ สาม จัดไฟแนนซ์กับ ที ที บี ออกรถวันนี้ขับฟรี เก้าสิบ วัน
สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสืบเนื่องจากคลิป City Day นะเราเอามาให้ดูถึง สิบ รุ่น สิบ คันเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยบางคันยังล้างไม่เสร็จเพราะฉะนั้นยังไม่ได้มีรีวิวนะฮะตอนนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นหนึ่งใน สิบ คันที่จัดโปรโมชั่นใน City Day นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับสภาพทั้งหมดหลังจากล้างเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบ Honda City หนึ่งจุดห้า V Plus ไม่ สองหมื่น มาดูกันเลยนะฮะว่าคันนี้เนี่ย หนึ่งจุดห้า V Plus สองพันยี่สิบ ไม่ สองหมื่น สภาพจะสวยขนาดไหนนะครับอ่ะตัวนี้นะฮะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะแต่เป็นรถยึดจากลูกค้าที่ผ่อนไม่ไหวเพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจาก Honda Leasing เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยอ่ะลูกค้านะฮะออกปลายปีเรียกว่าอีก สอง วันก็จะ Happy New Year นะปลายปี สองพันสิบเก้า เพราะฉะนั้นโมเดลผลิตเนี่ยปลายปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนมกราสองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองหมื่น กิโลเมตรโอ้ถือว่าน้อยมากๆเลยนะฮะคันนี้นะฮะบอดี้เรารับประกันเหมือนเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคามาด้วยสีเทาดำแบบเมทัลลิกเท่ๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงนะ หกแสนเแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากรอบคันกันก่อนเลยเรามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับคันนี้ตอนที่เข้ามาก็อาจจะมีริ้วมีรอยมีสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็เก็บสีมาแล้วแต่คิดว่าไม่เกินสามชิ้นนะฮะคันนี้น่าจะมีฝากระโปรงกันชนนะครับแล้วก็อาจจะมีจุดหนึ่งอื่นอีกจุดหนึ่งแต่ว่าดูโดยรวมแล้วผิวค่อนข้างเดิมนะครับตอนนี้เราอยู่ด้านหน้ารถนะฮะกระจังหน้าเป็นแบบใหม่ Minor Change แล้วเป็นแบบรังผึ้งใหญ่โลโก้ใหญ่โตสวยงามมากๆไฟหน้ารุ่นนี้นะฮะ V Plus ก็จะได้เป็นโคม Multi Reflector มีไฟ Daylight แอล อี ดี มาให้ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นตัวรองท็อปนะฮะสีสันก็สดใสสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรแล้วนะฮะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานนะฮะเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทาเข้มพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้าล้อแม็กสี่รูนะฮะขอบสิบห้ายางให้มาที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะล้อแม็กยังอยู่ในสภาพสวยงามไม่มีร่องรอยของการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดได้ยางของมิชลินซึ่งเป็นยางสเปคเดิมของของโรงงานเลยนะโอ้โหดอกยางสวยมากๆนะฮะดอกยังคมยังนิ่มนะฮะเหมือนยางใหม่เลยนะฮะยางแบบว่าใหม่จริงๆนะสวยมากๆใช้ได้อีกสามปีสบายๆอ่ายางนะฮะเป็นเป็นยางพร้อมตัวรถนะฮะสัปดาห์ที่ยี่สิบเก้าปีสองพันสิบเก้าทั้งสี่เส้นนะฮะแต่ดอกยางอยากให้ดูนะว่าโอ้โหสภาพเทพมากนะฮะดอกยางนี่ขนาดปีสิบเก้านะฮะเพราะฉะนั้นใช้ได้อีกสองหรือสามปีได้เลยนะฮะสภาพดอกยางสวยมากมือจับเป็นโครเมียมนะครับสี่บานมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ให้ฟิล์มมีให้รอบคันหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะหลังคาล้างอย่างเดียวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะตัวสีสันตอนนี้ก็เรียบร้อยดีรู้สึกประตูไม่ได้เก็บนะฮะประตูสี่บานนี่รู้สึกจะเดิมหมดนะฮะสีก็ สวยนะฮะสวยเดิมๆบางๆใสๆนะครับค่อนข้างบางๆนะฮะเคาะไปยังบางๆใสๆล้อหลังกันบ้างล้อหลังก็แม็กก็ถือว่าสวยนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะฮะก็เรียบร้อยดีแล้วก็แม็กขอบสิบห้ายางมิชลินปีสองพันสิบเก้าพร้อมตัวรถนะฮะโอ้ดอกยางสวยจริงๆนะฮะ แหมถือว่าถือว่าได้ได้ยางสภาพดีมากๆนะฮะดอกยางยังสวยยังคมยังลึกนะครับด้านหลังนะฮะไม่มีสปอยเลอร์นะมาแบบ standard ใครที่ชอบความเดิมความ standard แน่คันนี้น่าจะถูกใจนะครับสีสันก็เดิมๆนะเคาะไปยังบางๆไฟท้ายอะไรก็เดิมหมด นะครับด้านหลังก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมเพิ่มความหรูหรายิ่งขึ้น ด้านหลังเซ็นเซอร์หลังไม่มีแต่ว่ามีกล้องหลังให้นะฮะเพราะว่านี้สเปค V plus ก็จะได้กล้องถอยหลังจากโรงงานมาให้ นะครับด้านหลังก็สีสันเรียบร้อยดีนะครับไฟท้ายอะไรก็เรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับผิวพรรณก็บางๆหมดทั้งคันนะขอไปยังบางๆล้อแม็กด้านนี้ก็เรียบร้อยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรจากการเบียดฟุตบาทเลยนะครับด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะฮะสภาพยางดูได้เลยนะโอ้สภาพสวยหมดทั้งสี่เส้นเลยภาษีต่อให้แล้วด้วยนะฮะหมดอีกทีปีหน้าขับได้ยาวๆเลย ล้อหน้าซ้ายก็เรียบร้อยอีกเช่นเดียวกันไม่มีเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะสภาพยางดอกยังสวยยังลึกยังคมนะสภาพยางอีกสามปีใช้ได้สบายๆโอเคไปดูโครงสร้างหลักกันต่อเลยอ่ะเรามาดูโครงสร้างหลักกันต่อเลยนะครับเริ่มจากซอกด้านขวากันก่อนเลยนะครับ หัวน็อตเดิมนะฮะ marking แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบเลยนะฮะประตูซอกในเดิมหมดนะฮะประตูเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น นะครับเม็ดอาร์ค ดึงให้ดูนิดหน่อยอ่ะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอ่ะเสา เม็ดหรือว่ายังเหนียวมากนะฮะอืมอ่ะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะอ่ะด้านบนนิดหน่อยเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับอ่ะเสาด้านล่างเม็ดอาร์ค สวยงามอยู่ครบถือว่ายังเหนียวมากฮะแกะมาแล้วปักปักเสียงดังแปัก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 เลยนะเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่นน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับอ่ะประตูหลังขวากันต่อ ซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยว่าตัวอักษรคมคม นะ marking แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะฮะ อ่ะเม็ดอาร์คกันหน่อย ถือว่ายังเหนียวมากนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะอ่ะเพดานหน่อยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามอ่ะด้านล่างกันบ้างเม็ดอาร์คสวยงามถือว่ายังเหนียวมากฮะเม็ดอาร์คสวยงามสวยงามสวยงามเหนียวจริงๆฮะ แกะไปดังปักปักปักเม็ดอาร์คสวยงาม marking แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับโอเคมาดูที่ด้านหลังกันต่อเลยนะครับจุดขายอย่างหนึ่งที่วัยรุ่นชอบนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆเมื่อเทียบกับตัวเลือกอื่นยี่ห้ออื่นนะโอ้โหใหญ่จริงๆนะฮะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ สองสาม ใบสบายๆรวมถึงอาจจะเป็นถุงกอล์ฟก็ใส่ได้สามถุงสบายๆนะครับอ่ะเริ่มมาจากตะเข็บกันก่อนละกันนะฮะตะเข็บเดิมนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบกระจกเดิมของ Honda มีไล่ฝ้ามีฟิล์มให้นะครับเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาต้องแบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามนะครับตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะฝาโปร่งบ้างนะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนนิ่มๆอาจิ้มให้ดูนิดนึงแล้วกันอ่ายังนิ่มอยู่นะฮะรูกลมคมกริบฝาโปร่งบางๆเดิมๆเลยนะฮะรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแนวซิลิโคนสวยงามนะครับแนวซิลิโคนสวยงามฝาโปร่งเดิมหมดนะฮะเดิมหมด ฝาโปร่งตะเข็บแนวซิลิโคนสวยงามอามุดกันนิดนึงละกันนะครับด้านล่างมีไฟส่องสว่างมาให้ผิวพรรณก็แห้งๆเดิมๆนะฮะรูคมรูกลม นะครับบางๆเดิมๆน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมรูกลมน็อตเดิมไม่มีรอยถอดพรมพื้นถือว่าสวยงามมากๆนะฮะดูลักษณะแล้วไม่ได้ขนของอะไรเยอะนะครับไม้อัดยังสวยงามล้อไหลมีให้ครบอุปกรณ์ถอดล้อและแม่แรงมีให้ครบ ผิวพรรณด้านหลังก็เดิมหมดนะฮะไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรไม่มีนะฮะล้อไหลยังไม่เคยลงพื้นด้วย marking จุดต่างๆยังอยู่ครบแนวซิลิโคนซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะผิวพรรณบางๆเดิมๆใสๆไม่มีสนงสนิมอะไรเลยนะครับมาต่อกันที่ด้านซ้ายกันต่อนะครับ เปิดมาแล้วนะฮะเม็ดอาร์คกันก่อนเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะอ่ะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวไม่มีร่องรอยของการพ่นซ่อมแซมแก้ไขอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยแก้นะครับหลังคา ดึงมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะอ่ะซอกในประตูเชิญดูกันได้ marking หัวน็อตยังอยู่ครบ นะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น นะครับ อ่ะ ประตู ซอกในประตูหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแผ่นเพลทรุ่นนี้จะเป็นสีเขียวอยู่ด้านซ้ายเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกานะครับผลิตและประกอบที่ประเทศไทยเลขเครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด หนึ่ง หก แปด ห้า หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สี่ห้าเจ็ดหก เรียบเนียนไม่มีร่องรอยของการงัดแงะสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีร่องรอยของการแกะกันพ่น ผิวพรรณบางๆเดิมๆสติกเกอร์ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่าสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีร่องรอยของการแก้ไขเม็ดอาร์คถือว่ายังเหนียวเหนียวมากนะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอ่ะด้านบนกันบ้างเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ อ่ะด้านบนบ้างเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะอ่ะที่เสาบ้างเม็ดอาร์ค สวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม marking จุดต่างๆยังอยู่ครบนะครับ marking หัวน็อตยังอยู่ครบโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าไป อ่ะมาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะว่าเลขไมล์สองหมื่นจะใสขนาดไหนตัวนี้ เปิดมาแล้วนะฮะเครื่องยนต์คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับผม Honda Jazz ก็ใช้เครื่องบล็อกนี้ Honda บี อาร์ วี ก็เครื่องบล็อกนี้นะฮะมาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ไอ วี Tech หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะฮะ รองรับเชื้อเพลิงได้หมดเลยทั้ง อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์ ซี วี ที โครงสร้างห้องเครื่องหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมหมดนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สกับเลขไมล์ สองหมื่น กิโลเมตร ซอกในเดิมหมดนะฮะ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ รูกลมคมกริบ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น รูกลมคมกริบมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วย แต้มสีจุดต่างๆยังอยู่ครบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดยังอยู่ครบเลย เบ้าโช้คหน้าตาต้องแบบนี้นะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับ ตะเข็บและแนวซิลิโคนสองฝั่งหน้าตาต้องเหมือนกันนะฮะ ซับในก็เดิมหมดนะฮะ รูกลมเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คสวยงาม แชสซีสวยงาม จากตรงนี้จะมองเห็นเม็ดอาร์คอย่างชัดเจน เม็ดอาร์ค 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 marking จุดต่างๆยังอยู่ครบ สภาพห้องเครื่องถือว่าใสๆใช้ค่อนข้างรักษามากๆนะครับ คันหน้ารุ่นนี้อาจจะมีพลาสติกบังตรงนี้ แต่ให้เราดูตรงนี้ก็ได้นะฮะ ว่ารูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงาม รูกลมคมกริบ หม้อน้ำเดิมนะฮะ ไดชาร์จเดิมของ Honda นะครับ สภาพเครื่องถือว่าใสมากๆ จากตรงนี้จะมองเห็นเลขเครื่องอย่างชัดเจนนะฮะ แอล สิบห้า แซด หนึ่งหกแปดห้าหนึ่งสามสี่ อะไรเนี่ย โดนบังอ่ะ ไม่เป็นไรนะ ต้องตรงกับแผ่นเพลทนะครับ อ่ะ รูกลมคมกริบนะฮะ รูกลมคมกริบ แชสซีสวยงามนะฮะ เม็ดอาร์ค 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 อยู่ครบ สภาพเครื่องสภาพเกียร์ถือว่าใสหมดนะฮะ สภาพใสๆ marking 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 ยังอยู่ครบนะฮะ อ่ะ ด้านนี้ก็เดิมหมดนะฮะ อ่า ซอกในก็เดิมหมด ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่น รูกลมคมกริบ รูกลมคมกริบ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม เบ้าโช้คเหมือนกันเลย ซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกัน เม็ดอาร์ค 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 ผิวพรรณแห้งๆเดิมๆเลยนะครับ แก้มก็เดิมหมด โอ้ คันนี้ผิวนี่แทบจะ แทบจะไม่มีอะไรถอดเลยนะฮะ ทุกอย่างเดิมหมดทุกชิ้นเลยนะฮะ น็อตเดิมไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่น รูกลม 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 สติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่น แนวซิลิโคนตรงแนวสวยงาม รูกลมคมกริบ สติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะฮะ เรียบเนียนสวยงาม รูกลมคมกริบ สติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่น รูกลม เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์ค รูกลมคมกริบ เม็ดอาร์คสวยงาม แนวซิลิโคนสวยงาม เดินตรงแนวรูกลม รูกลม สติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่น สติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่น รูกลม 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 สติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่น หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยพ่นนะฮะ รูคมคม รูกลมกลม โอเค สภาพใสมากๆนะ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยไป อ่ะเรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับคันนี้เนี่ยสเปคเดิมจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะฮะเราก็จัดการเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังเทียมสีดำตัดก็ได้สีแดงดูแล้วเข้ากับคอนโซลมากๆเลยนะดูแล้วดูเท่เบาะนี่สภาพใหม่แน่นอนนะฮะเพราะว่าผมหุ้มให้ใหม่เองเลยนะครับสภาพใหม่กริบกริบรวมถึงแผงประตงประตูอะไรเนี่ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เรียบร้อยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะไม่มีถลงถลอกอะไรเลยสวยงามมากๆมีลำโพงเสียงแหลมหรือ tweeter ให้ที่ประตูครบเลยทั้งสี่บานนะครับ อ่ะด้านหลังก็ดูกันได้เลยฮะสภาพเบาะใหม่มากๆเพราะว่าหุ้มมาให้ใหม่เลยนะฮะมีเข็มขัดนิรภัยครบทุกที่นั่งเลยนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำตัดก็ได้สีแดงสวยงามมากๆแผงประตูอะไรก็เรียบร้อยสวยงามกระจกเดิมของ Honda พร้อมกับฟิล์มรอบคันนะครับอ่ะดูได้เลยฮะสภาพเบาะดูกันไปยาวๆนะฮะได้เบาะสภาพใหม่กริบกริบแน่นอนนะครับอ่าดูกันได้เลยฮะสภาพเบาะ ทั้งสี่ทิศดูกันได้เลยฮะสภาพเบาะใหม่แน่นอนนะครับ แน่สีดำได้สีแดงสวยงามโอ้พลาสติกยังไม่แกะเลยฮะพี่น้องอ่าเรามาลองขับกันเลยนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า V plus นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้ปุ่ม start กุญแจ Immobilizer พร้อมกุญแจสำรองมีให้ครบมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลอง start กันก่อนเลยเลขไมล์ สองหมื่น พอดีนะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิได้แบบดิจิตอลเลยนะครับมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังและระบบแอร์ออโต้อ๋อมีให้ครบเลยนะฮะเยี่ยมเลยนะครับใช้งานง่ายๆปรับทิศทางได้ง่ายๆเลยนะครับจากตรงนี้นะก็หรูหราไฮโซนะครับด้านหน้าก็เป็นคอนโซลสีดำล้วนๆนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยังอยู่ในสภาพที่ดีมีฟิล์มไฮคูลให้รอบคันด้วยนะขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากนะเรียบเนียนสวยงามระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะครับตกแต่งด้วยวัสดุภายในสีเทาควันบุหรี่โอ้ดูแลเท่มากๆเลยนะฮะคอนโซลก็จะเป็น Black Interior ทั้งหมดเลยนะฮะเมื่อลงเบาะหนังสีดำด้ายแดงแล้วก็ดูตัดกันแล้วก็ดูเท่ดูดุมากนะครับหน้าจอ ระบบสัมผัสนะฮะอันนี้ของเดิมจากโรงงานให้มานะครับเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยใช้งานง่ายๆสบายๆ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth Bluetooth ต่อโทรส่งโทรศัพท์นะฮะแล้วก็มีกล้องมองหลังติดมาให้แบบสามมุมมองเลยนะครับนี่แบบเลนส์สามแบบเลยนะฮะ ทั้งมุมมองด้านบนมุมมองเลนส์วายนะครับมุมมองธรรมดาทั่วๆไปใช้งานง่ายๆ นะครับแล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะมีให้ครบเลยนะครับต่อบลูทูธฟังเพลงจากมือถือได้นะครับพวงมาลัยนะครับสีดำล้วนตัดกับวัสดุสีเทาควันบุหรี่ดูแลเท่มากเป็น multifunction นะฮะไม่มี cruise control ปรับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะครับใช้งานง่ายๆมีปุ่ม Econ Mode หรือว่าการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานนี่ออโต้หมดที่คนขับเป็นแบบขึ้นลงแบบออโต้ด้วยนะฮะแล้วก็ central lock ใช้งานได้ตามปกติกระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้าปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้า มีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวนะครับเบาะเป็นเบาะหนังเทียมนะฮะธรรมดานะเดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็ฟิล์มรอบคันของไฮคูโอ้เยี่ยมเลยนะได้ฟิล์มไฮคูด้วยนะครับด้านล่างนี่นะฮะก็จะมีพอร์ตมีช่องชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วๆไปรูหนึ่งร่องวางแก้วน้ำให้สองร่องระบบเกียร์นะฮะ ซี วี ที หน้าตาคล้ายๆ Honda Jazz เนาะ ก็ใช้งานง่ายๆนะฮะสบายๆมีช่องเก็บ ร่องเก็บเหรียญอะไรต่างๆนานาเบรกมือแบบธรรมดาทั่วๆไปมีร่องวางของถือว่ายังอยู่ในสภาพดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรร่องวางแก้วน้ำให้สองร่องด้านหลังนะฮะถือว่ากว้างมากๆเลยนะฮะ ดูแล้วปลอดโปร่งนั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับถือว่าห้องโดยสารเป็น ห้องเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ให้ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างมากๆนะครับเพดานก็ค่อนข้างสูงเพดานยังอยู่ในสภาพดีนะฮะเรียบร้อยดีสวยงามสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีมีไฟส่องสว่างตรงกลางให้คู่หน้าอีก คู่หนึ่งนะครับไม่มีเจิมไม่มีอะไรเลยนะฮะแม้ว่าจะเป็นรถบ้านนะแต่ก็เออโชคดีหน่อยคันนี้เรียบร้อยสวยงามไม่มีจงไม่มีเจิมอะไรเปิดมาแล้วที่บังแดดนะฮะก็สวยงามเรียบร้อยมีกระจกแต่งหน้าให้ ฝั่งเดียวนะครับตามสไตล์รถสุภาพสตรีครับนะฮะกระจกมองหลังก็ธรรมดา standard ทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเก๊ะซ้ายมือดีกว่านะครับ แม้ว่าจะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะเป็นรถยึดก็จริงนะแต่ว่าได้ ครบเลยคู่มือนะโชคดีมากๆรถยึดบางคันต้องวัดดวงนะฮะบางทียึดได้แต่รถคู่มือเขาเก็บไว้บ้านก็ตามหาไม่เจอนะครับแต่คันนี้โชคดีที่เขาเก็บไว้ในรถนะฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า นะฮะ จดมกราสองพันยี่สิบนะฮะลูกค้าออกรถเนี่ยรู้สึกจะยี่สิบเจ็ดธันวาเลยนะฮะยี่สิบเจ็ดธันวาสองพันสิบเก้านะฮะก็เรียกว่า สองพันยี่สิบ พอดีแหละนะออกมาแล้วก็ปีใหม่สองพันยี่สิบ พอดีนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ก็อายุรถปีครึ่งนะครับหนึ่งปีครึ่ง อ่ายังเหลือวารันตีห้างอีก เอ่อเกือบปีครึ่งนะฮะ ยึดมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับของ Honda Leasing สีเทาเดิมจากโรงงานเลขตัวถังนะฮะลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์สี่ห้าเจ็ดหกเลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วยแปดห้าหนึ่งสามสี่เจ็ดเบนซินเดิมไม่เคยติดแก๊สหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้า หนึ่งพันห้าร้อยซีซียึดมาจาก Honda Leasing นะครับเดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้นะครับภาษีพรบต่อให้แล้วหมดอีกทีปีหน้า ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ภาษีหมด มกรานะฮะ คู่มือมีให้ครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือใช้งานทั่วๆไปก็มีให้นะครับแล้วก็สมุดวารันตีก็มีให้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน นะ Honda เชียงรายยึดมาจากเชียงราย นะครับเชียงรายจริงๆด้วยนะครับ ผู้ชายขับนะฮะ อ่าอาจจะชื่อผู้ชายหรือผู้หญิงขับก็ไม่รู้นะเพราะว่ารถยึดมาก็จะไปเอาแน่เอานอนไม่ได้เราไม่ได้เจอตัวเจ้าของเดิม หนึ่งจุดห้า V plus นะครับสี Modern Steel Metallic นะฮะ แอล สิบห้า เครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด หนึ่งหกแปดห้าหนึ่งสามสี่เจ็ด เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็ม นะครับ ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์สี่ห้าเจ็ดหก นะครับ มาจากจังหวัดเชียงรายนะฮะวันที่ไม่ได้ลงก็จริงนะ แต่ผมโทรไปถามศูนย์แล้วเขาออกวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสิบเก้า จดทะเบียนมกราคม สองพันยี่สิบ นะฮะ ในนี้เนี่ย บุ๊กลงแค่ครั้งเดียวนะฮะ บุ๊กลงไปแค่ครั้งเดียว ตอนนี้ไมล์สองหมื่นนะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนออกรถผมจะเอารถเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีก่อนออกรถนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า ตอนนี้พื้นที่เราอาจจะจำกัดจำเขี่ยนะลองได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราขออนุญาตถอยไปยาวๆแล้วกันนะครับ ถอยไปยาวๆ แอร์เย็นสบายนะฮะ เท่าที่ขับดูว่าเครื่องเดินเรียบปกติดีไม่มีอะไรนะ สภาพแทบจะไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับ นะฮะ อ่ะ ทดสอบอัตราเร่งกันหน่อยซิว่าเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีนะ เออ ถือว่าแรงมากนะฮะ โอ้ วงเลี้ยวอะไรก็ดีฮะ ช่วงล่างดีนุ่มนวล พวงมาลัยถือว่าเบามากนะฮะ เราได้ไฟ แอล อี ดี ด้วย Daylight แอล อี ดี ด้านหน้านะครับ นะฮะ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ หารถไว้ใช้เป็นคันแรกนะครับ หรือว่าต้องการรถที่สามารถขับได้ทั้งใกล้ทั้งไกล ใช้ในเมืองก็ได้ ใช้ทางไกลก็ได้นะฮะ เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี ให้มาถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า บอกเลยว่าอัตราเร่งค่อนข้างดีนะฮะ แซงในยามคับขันอะไรเนี่ยถือว่าอุ่นใจนะครับ อุ่นใจมากๆ แล้วก็มีห้องโดยสารที่กว้างขวางเต็มเปี่ยมไปด้วยออปชั่นความสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันนะฮะ แล้วก็ไมล์แค่ สองหมื่น กิโลเมตร ยังเหลือ warranty ให้เกือบปีครึ่งเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับ ไปอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสภาพได้ดูกันไปแล้วนะฮะ บอกเลยว่าน่าใช้จริงๆนะครับ มีห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างนะ รวมถึงใช้เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงนะ ใช้ในเมืองก็ได้ใช้ทางไกลก็ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลย ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบ Honda City หนึ่งจุดห้า V Plus ไมล์ สองหมื่น ราคารถใหม่ป้ายแดงนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะ เราขายอยู่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะครับ ใครที่ซื้อเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมนะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ขอยอดจัด สามแสน ขึ้นไปนะฮะ ใครที่จัดไฟแนนซ์ลดให้เลยเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำสู้โควิด MIDYEARSALE เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์วันนี้ ฟรีค่าดำเนินการจัดโอนและฟรีค่าประกันภัย โชคอันที่สาม จัดไฟแนนซ์กับ ที ที บี ออกรถวันนี้ขับฟรี เก้าสิบ วัน
ราคานี้นะฮะยังมี warranty เหมือนเดิมนะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะครับ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ท่านผู้ชมที่ต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานออกไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี และเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวแบบด่วนๆจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม